นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำ เราฆ่าเชื้อ HIV ต่างจาก ผลิตภัณฑ์ยาต้านไวรัสใช่ไหมฮะเพียงแต่ไม่ให้มันขยาย มันยังซ่อนอยู่ในนั้น
อยากขอบคุณอาจารย์
สู้ต่อ
คุณเคก็คือแปลว่าภาวะสงบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมว่า ท่านผู้ฟังที่มีปัญหาเหมือนกับคุณเคนะฟังแล้วก็คงอยากจะมีความดีใจเหมือนกับคุณเคแหละ
มีกำลังใจขึ้นเลยค่ะ
ก็เหมือนกับคนปกติแล้วล่ะคุณเคเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่ได้ใช้ซะด้วยซ้ำนะใช้น้อยมากแหละแล้วเขาก็แข็งแรงมากเลย
อืม อืม ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสิบแปด สิบ สิบหก สิบแปดเดือนนี่แหละ
อืม
เขาไม่เป็นแม้กระทั่งหวัด นะ
อืมค่ะ
แล้วก็ร่างกายก็แข็งแรงเพราะ ซี ดี โฟร์ ของเขาขนาดนี้พันกว่า
อืม
เปอร์เซ็นต์ก็สามสิบกว่า HIV ตรวจไม่เจอมาแล้วสิบแปดครั้งในเวลาสิบหกเดือน ผมว่าภาวะนี้ทุกๆคนที่ติดเชื้อ HIV อยากจะได้นะครับ
อืม